ก็ขอกราบสวัสดีชาวสาวกฟรีไฟทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมไก่สายฟรีอีกเช่นเคย เอาละครับวันนี้เรามาอยู่กับไก่สายฟรีนะครับ ดันแรงค์สไตล์ไก่สายฟรีชิวๆนะครับ สุ่มแชทโลกนะเพื่อนๆนะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
มาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าเราจะเป็นตัวแบกหรือตัวถ่วงนะครับ ผมว่าน่าจะตัวถ่วงมากกว่านะครับ เหมือนจะมีตี้ลุงกับเรานะ
ได้ปืนแล้ว
ยังไงครับจังหวะนี้มันเปิดมาโอ้โหยังไงเจ็บนะ ผมก็เจ็บเลยเจ็บเกือบตะเกือบตุยนะครับคนดูนะเกือบตุยนะ ต้องหาที่กันบังก่อนนะครับตอนนี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
คนดูต้องหาที่กันบังพันยาก่อนนะครับ ยังไง เหมือนมีตัวหรือเปล่า เหมือนผมได้ยินเสียงนะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะน่าจะอยู่กับเพื่อนนะครับคนดูนะ ตอนนี้เราก็วิ่งกันยาวๆครับ เดี๋ยวเราอยู่เงียบๆก่อนนะครับคนดูนะ เดี๋ยวแบบ จัดเซตจัดของก่อนแป๊บนึงนะ ดูฟังเสียงก่อนนะครับ ว่าเขาจะมาทางไหนนะ หรือเขายิงกันกับเพื่อนเราหรือเปล่านะคนดูนะ เสียงเงียบๆแบบนี้ผมว่าน่าเพื่อนน่าจะเก็บหมดแล้วนะ น่าจะปลอดภัย เอ้ย เพื่อนโดนยิงว่ะ น่าจะอยู่ด้านซ้ายผมนะ ด้านหน้าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะ เหมือนได้อยู่เนี่ยซ้ายมือกับเพื่อนนะครับ อยู่กับเบอร์หนึ่งนะ เดี๋ยวเราอ้อมหลังนะครับคนดูนะเฮ้ยด้านขวาก็มีว่ะ ขวามีตัวนึงนะครับ ได้เหมือนได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวผมเปิดโดนเช็ค โอเคนี่ไงขวาโอ้โห
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่ทันครับ เอาแล้วเบอร์หนึ่งดาวซะงั้น ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวผมชุบครับ เดี๋ยวหาวิธีชุบ จังหวะนี้เราต้องเล่นใจเย็นนะครับคนดู ผมไม่รู้ว่าเขามีกี่ตัวนะข้างหน้านะ ผมว่าน่าจะด้านซ้ายนะไอ้นี่น่าจะตึงนะครับคนดูนะ เนี่ยมันเก็บเพื่อนเราไปเบอร์4ก็โดนแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ด้านหน้าเนี่ยแหละหน้าผมเนี่ยแหละ
พบศัตรูแล้ว
จังหวะนี้ผมต้องอ้อมแล้วครับคนดู ผมคิดว่าเขาน่าจะเก็บเหมือนกันนะ เพื่อนเราตุยเขาก็น่าจะเก็บนะ เขาน่าจะพันยาไม่ก็ซ้ำเพื่อนเรานะครับ เราก็น่าจะเข้านะครับ ตอนนี้แบบเหมือนเขาเจ็บอะ เราน่าจะเข้านะคนดูนะ นี่ไง ตอนนี้ผมได้ยินเสียงอยู่ด้านหน้าผมนะ เหมือนด้านขวานะครับ โอ้โห นี่ไง โอ้ยังไง โอ้โห ไม่ทันนะครับคนดูนะ ดาวไปเลย สวยเพื่อนสวย ชุบหน่อยครับ
ช่วยด้วย
โอ้โหพลาดว่ะครับคนดู ขอบคุณครับเพื่อน
ขอบคุณนะ
ผมต้องรีบพันยานะครับช็อตนี้ เผื่อมีเพื่อนเขามาเติมนะ ผมยิ่งแย่ไปใหญ่เลย โอ้ ผมว่า โอ้โห โดนอะไรอะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ผมน่าจะโดนเขานะครับ เจ็บอยู่นะ น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับคนดูนะ เดี๋ยวจังหวะนี้ขอเปิดแบบบัฟก่อนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนตอนนี้เพื่อนเก่งนะครับให้เพื่อนแบกนะ ตามสไตล์ไก่สายฟรีนะครับ เดี๋ยวขอพันยาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมออกไปช่วยครับเพื่อน รอผมก่อนนะอย่าเพิ่งตุยนะเพื่อนนะไม่รู้ว่าเพื่อนจะตุยหรือผมตุยก่อนนะคนดูนะ โอเคครับช็อตนี้เพื่อนก็เก็บหมดเลยนะ
ไปตรงนั้น
แต่เราไม่ได้สักคิวเลยนะคนดูนะเราเป็นตัวถ่วงเลยนะ เหมือนที่ว่าครับไม่ใช่ตัวแบกครับตัวถ่วงครับไก่สายฟรีครับ คนดูก็อย่าว่ากันเลยนะครับ ตามสไตล์ไก่สายฟรีครับเล่นชิวๆครับเล่นขำๆครับแก้เครียดครับอย่าไปซีเรียสครับ ไปคนดูไปกันต่อครับช่วงนี้ฟาร์มยาวๆครับเหมือนจะไม่มีตัวนะ ผมไม่ได้ยินเสียงละเพื่อนก็ไม่ได้แบบยิงนะครับ ตามเพื่อนไปยาวๆครับ เดี๋ยวขอของจากกวางเรนเดียร์ก่อนนะครับจังหวะนี้กวางเรนเดียร์น่าจะมีของนะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
นั่นไงผมว่าแล้วนิดหน่อยครับ ไปกันต่อครับ
ไปตรงนั้น
วิ่งกันยาวๆนะครับคนดูนะ ตอนนี้ยังเงียบเลยนะเฮ้ยเหมือนข้างหน้าเพื่อนจะยิงนะ อยู่ไหนครับผมก็ยังไม่เห็นเลยนะครับตอนนี้ นี่ไงข้างหน้าผมยังไงครับตัวเนี้ย
กำลังยึดคลังแสง
อ้าวยังไงหายครับช็อตนี้หายตัว เฮ้ยหายตัวได้ว่ะ ผมไม่เห็นเลยนะครับอ๋อนี่ไงพุ่มหญ้ายังไงโอ้โหผมเกือบตุยนะครับ เขาเปิดหัวผมนะผมเกือบตุยเลยนะดีนะเพื่อนมาซ้อนนะครับ ไม่งั้นผมตุยไปแล้วนะ โอ้โห เพื่อนซ้อมผมทันนะครับ ขอบคุณครับเพื่อน เดี๋ยวเติมยาก่อนครับ ไปเพื่อนได้เวลาล่าแล้วครับ อาจจะเล่นไม่เก่งนะครับตามเพื่อนนะช็อตนี้นะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
<laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะ แบบตามสไตล์ครับไก่สายฟรีนะ
กำลังยึดคลังแสง
โอเคครับตอนนี้ก็วิ่งฟาร์มกันยาวๆครับ คิดถามผมว่าเบื่อไหมแบบ ก็ไม่เบื่อนะครับพอให้ผมแบบอยู่อันดับท้ายๆอย่างน้อยก็บวกนะ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะครับคนดูนะ แต่ว่าแบบ ผมอยากจะทำคลิปแบบนี้แบบให้คนดูทางบ้านหรือว่าน้องๆ แบบเขาเพิ่งหัดเล่นใหม่นะครับหรือว่าเขาเล่นอยู่แล้วเล่นไม่เก่งอะไรแบบให้แบบมีกำลังใจนะครับแบบ คนเล่นไม่เก่งก็ยังมีก็ยังพอเล่นได้อะไรประมาณนี้นะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับเจอคนเก่งนะ แบบ เล่นไปเรื่อยๆนะเล่นเครียดๆเล่นเครียดๆแบบไม่ได้นะถ้าเล่นแบบเครียดๆเนี่ยไม่ใช่แบบ เกมนะครับนะ เราต้องเล่นแบบ คลายเครียดนะครับเกมมันแบบสำหรับคลายเครียดนะอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะครับคนดูนะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ก็ประมาณนี้ครับ ไปกันครับคนดู จังหวะนี้เราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ แต่เบอร์4อยู่ข้างหน้าแล้วนะ ผมว่าน่าจะไปหาเบอร์4ผมนะจะไปหาเบอร์4นะ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวผมไปยึดคลังแสงดีกว่านะครับคนดูนะนี่ไง
กำลังยึดคลังแสง
airdrop ก็มาพอดี เดี๋ยวผมยึด airdrop เอาเกาะ4ดีกว่านะครับ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ผมว่าเกาะ 4น่าจะดีกว่า เดี๋ยวผมยึด airdrop เอาเกาะ4แล้วก็คลังแสงน่าจะเปิดด้วยนะคนดูนะ หวังว่าตอนนี้น่าจะไม่มีตัวนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี่ชิลเลยนะครับ ถ้าได้เกาะ4เนี่ยน่าจะแบบถึกพอตัวนะ เราเล่นกากแต่แบบมีเกาะ ไว้ก็ดีนะครับคนดู
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
จะได้ไม่ตายง่ายนะ เกมนี้ผมขอเล่น100 นัดนะ ผมว่า100 นัดเนี่ยน่าจะเกรียนนะครับคนดูนะ เพราะว่า100 นัดไอ airdrop นะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
มัน เหมือนไม่มีไม่ต้องจำเป็นต้องมีกระสุนนะ เราไม่จำเป็นต้องเก็บกระสุนนะ เอ้ไม่ดีกว่า SVD ดีกว่านะครับคนดูนะ SVD V ดีกว่านะ พูดผิดผิดถูกถูกก็ขออภัยด้วยนะครับคนดูนะ ผมยังพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะมาหาเราแล้วนะ
กำลังยึดคลัง
กำลังยึดคลัง
ผมก็พร้อม
แสง
แสง
แล้วนะครับ ของก็พร้อมเกือบ 70-80% แล้วนะครับ เหมือนจะพร้อมล่าแล้วนะคนดูนะ เดี๋ยวจัดของแป๊บนึงนะครับ
ช่วยด้วย
ไปไปเพื่อนไปกันเลยครับ วงก็บีบแล้วนะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เราก็น่าจะเข้าวงเลยนะ เดี๋ยวมาเครื่องดีดดีกว่า เพื่อนดีดไปแล้วก็ดีดตามนะครับ เอาละครับ ดีดตามเบอร์4ไปนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะข้างหน้าจะมีคนเปล่านะครับ เหมือนเบอร์4จะสับปืนนะ เหมือนจะไปยิงบ้างนะครับ เหมือนเขาจะเจอคนหรือเปล่า ข้างหน้ายังไงก็ผมก็ไม่รู้นะ ผมว่าเขาน่าจะยิงเล่นนะ น่าจะไม่มีนะครับ โอ้โห แล้วยังไงจังหวะนี้เบอร์1เรียบร้อยเบอร์1ล้มไปแล้วครับ ผมจะลงไปเมืองข้างล่างนะครับคนดู จังหวะนี้ผมว่าเมืองข้างล่างน่าจะมีคนชัวร์ๆนะ เดี๋ยวไปดูนะครับ ผมว่ามีคนชัวร์ แต่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ แต่นั่นไงบนหลังคานะ ผมเห็นแวบๆนะ ยังไงยังไงจังหวะนี้เรียบร้อยดาวครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ซ้ำเลยครับจังหวะนี้ไม่ปล่อยนะ เอาคิวก่อนครับ เรียบร้อยครับ ได้1คิวนะ ไปกันต่อครับคุณดูนะ ลงไปข้างล่างนะ ผมว่าข้างล่างน่าจะมีอีกนะ จากการคาดการณ์นะครับ จากการคาดคะเนนะ ผมว่าน่าจะมีชัวร์ๆแต่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับตอนนี้เก็บเหรียญก่อน เหมือนผมได้ยินเสียงข้างหน้านะครับ เหมือนได้ยินเสียงนะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ข้างหน้าผมนะน่าจะมีตัวหนึ่งนานไงผมว่าละ ทางไงบอครับยังไงเปิดก่อนโอ้โหได้เปรียบอยู่แล้วครับเปิดก่อนซ้ำเลยครับ
Double kill.
โอเคสวยเดี๋ยวชุบเพื่อนโอเค นะครับยังไงด้านซ้ายด้านขวาโอ้โหยังไงโลกแล้วครับผมก็พูดไม่ถูกแล้วโอ้โหตายผมดาวแล้ว เย็ดเค ผมบัดไปด้วยภาคไปด้วยก็น่าจะลนๆหน่อยนะครับคุณดูนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ จังหวะนี้ก็ดูเพื่อนเล่นยาวๆก่อนครับ ต้องเป็นกำลังใจเพื่อนก่อนนะโอ้โหผมเกิดแล้วนะ เขาน่าจะชุบผมแล้วนะครับ กำลังจะดูเพื่อนเลยนะขอบคุณครับเพื่อนนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปกันต่อครับคนดูคนเหลืออีก22คนนะผมก็ได้2คิวนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดอีกถึงจะเมื่อไหร่นะ เหมือนจะมีเพื่อนลงกับเราด้วยนะครับ โอ้โหยังไงผมได้ AW นะ ไปแล้วครับข้างหน้ามี1ตัว ยังไงจังหวะนี้เปิดไปโอ้ไม่โดนเลยผมยิง AW ไม่เป็นนะครับปืนปกติผมยิงไม่เป็นโอ้โหเดินเป็น154ขอตั้งให้บอลทันยังไงจังหวะนี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่โดนเลยนะครับ ขนาดปืนปกติผมยังเล่นไม่เป็นเลยนะ เสือกจะเล่นสไนโอ้โหสไนยิ่ง
ขอกระสุนหน่อย
ไปไกลเลยนะครับสไนผมเล่นไม่เป็นเลยนะ <laughs> โอ้โหเล่นไม่เป็นเลยนะครับคุณดูนะดูดิ ก็เล่นไปอย่างนั้นนะครับยิงไม่เคยโดนนะผมจับสไนทีไรไม่เคยโดนเลยนะครับ เหมือนข้างหน้าจะมีตัวนะครับได้ยินเสียงนั่นไง อยู่ไหนก็ไม่รู้น่าจะอยู่บนบ้านมาครับอยู่บนบ้านกับเพื่อนนะ ผมก็วิ่งหาบันไดนะตอนนี้วิ่งขึ้นไปยังไงโอ้โห เหมือนเพื่อนน่าจะเก็บแล้วนะโอ้โหเพื่อนเก็บไปแล้วครับคนดูนะ เพื่อนเก็บไปแล้ว
ขอของหน่อย
ผมก็ยิงไอ้วอลนะผมคิดว่าเข้าไม่ได้นะครับผมคิดว่าแบบเพื่อนของตัวเองนะช็อตเนี้ยนะ เฮ้ยเหมือนมีตัวนะ เหมือนมีตัวนะมีเท้าขึ้น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ระวังด้วย
ตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงนะครับคนดูนะได้ยินเสียงเท้านะแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับ
อยากได้เงินซื้อ item
เพราะผมหมุนกล้องแบบมันอยู่ซ้ายบ้างอยู่ขวาบ้างนะ ผมว่าน่าจะอยู่ขวานะ ไม่แน่อาจจะคิดเองนะครับคนดู <laughs> ไม่รู้อาจจะเสียงเท้าเพื่อนตัวเองนะครับ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมว่าผมต้องลงแล้วล่ะครับคนดูนะ อยู่บนนี้ ได้เปรียบก็จริงนะอยู่ในวงนะผมว่าผมต้องลงละ เขาไม่ได้อีกยังไงช็อตนี้ มาเก็บของก่อนนะครับขออย่ามีตัวตอนเก็บของกันแล้วกันนะครับคนดูเดี๋ยวผมกางให้บอก่อนแป๊บหนึ่ง เก็บของก่อนเดี๋ยวจัดของแป๊บนะ
ขอกระสุนหน่อย
ขออย่ามีตัวนะครับ ยังไงครับจัดนี้ คนก็เหลือ19เหลือ9คนแล้วนะครับเมื่อกี้เหลือ10นะเฮ้ยมีตัวลงยังไง ไอตัวเดิมเปล่าน่าจะแบบเขาลงศพเก่าเขานะครับศพเดิมนะผมก็ไม่รู้นะครับคนดูนะ
Triple kill.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวยครับส่วนเมื่อกี้ผมก็ได้มา1 kill นะตอนนี้ผมก็3 kill เหลือคนใน map เหลืออีก8คนนะ ตีเราก็เหลือ4คนเลยนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามก็เหลืออีก4นะผมก็ได้แบบเหมือนแบบ ถ้าแบบตี้4-4ก็ได้เปรียบอ่ะเฮ้ยเหมือนเพื่อนผม down นะ เบอร์3 down 1 นะครับ
พบศัตรูแล้ว
ตายแล้วเหลือ3นะครับตัวนี้ เหมือนคนจะเพิ่มนะครับคนดู10คนแล้วนะครับใน map ยังไงยังจังหวะนี้ยังไงผมก็ได้3 kill 10คนเมื่อกี้ยัง9ยัง8อยู่เลย โอ้โหเหมือนมีคนชุบนะครับ
ขอของหน่อย
ตอนนี้เหลือ9แล้วนะ ที่ผมก็เหลือ3คนนะครับคุณดูผมว่าจังหวะนี้ผมน่าแบบ ใครตี้3คนหรือ4คนนี่ถือว่าได้เปรียบนะครับจังหวะคนที่เหลือ9คนนะฮะ ที่ผมคิดนะครับคุณดูนะ เหมือนข้างหน้าจะมี1ตัวนะ โดนผมก็วิ่งแล้วด้วย ข้างหน้าผมไม่1ตัวก็2 ตัวนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นั่นไงโดนไปแล้ว1ตัวอยู่ใต้สะพานนะครับจังหวะนี้ผมว่าจะยิงนะ โอ้โหผมว่าจะยิงตัวข้างล่างนะครับไปล็อกตัวข้างบน อยู่ที่การวางเป้าผมอาจจะวางเป้าไม่ดีนะครับคุณดูนะผมแบบเล่นไม่เก่งนะก็ขออภัยด้วยครับ ข้างหน้าผมก็มีนะครับเหมือนได้ยินเสียงเหมือนจะยิงเพื่อนผมอยู่นะ ยังไงครับเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนอย่าเพิ่งตุยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะตุยหรือผมจะตุยก่อนนะ <laughs> โอ้โหเหมือนมันจะอยู่บนบ้านนะครับบ้านหลังผมนะเหมือนจะมีตัวนึงแล้วก็อยู่ใต้สะพานตัวนึงนะครับ เหมือนจะเป็นตี้เลยนะครับตี้แบบบนบ้านแล้วก็ตี้ใต้สะพานนะ ผมไม่รู้ว่าเขามีกี่คนนะแต่มี2ตี้นี่ไง เปิดไปโอ้โหไม่โดนนะครับ ใจเย็นครับตอนช็อตนี้ผมต้องใจเย็นละ แล้วคว้างไอ้บูมแมลงไปยังไง โอ้โหไม่โดนนะเปิดไปไม่โดนอีก เหมือนตึงเหมือนกันนะครับผมก็เล่นไม่เก่งนะแต่เขาก็ตึงนะโอ้โหดาวดาวดาวดิดาวดิโอ้โหลนไปดิผมก็พูดลิ้นพันกันไป ยังไงครับคุณดู
Quadra kill.
พูดผิดผิดถูกถูกก็ขอโทษขออภัยเลยนะครับคุณดูนะ ผมพูดไปด้วยพากไปด้วยอาจจะแบบลนๆไปหน่อยครับลิ้นน่าจะพันกัน <laughs> โอ้โหลนน่ะ แบบ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ยังไงครับคุณดูนะน่าจะเข้าใจนะ โอเคครับคุณดูตอนนี้คนในแมปก็เหลือ4คนนะที่ผมเหลือ3คนเลยนะผมว่าที่1ชัวร์นะครับตอนนี้ ยังไงโอ้โหที่1ชัวร์จริงด้วย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับคุณดู ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ให้ไก่สายฟรีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่สายฟรีทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ขอคำว่ากราบสวัสดีครับ